ร่องตัวนี้นะครับช่วยในการเหน็บเหยื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกระดี่ไมโครนะครับหรือพวกปลายางเนี่ยใช้ได้นะครับแถมด้านในเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์ให้จัดเต็มเลยนะครับ แกะให้ดูกันใหม่ๆเลยสวัสดีครับวันนี้น้าไทยมากับกล่องนะครับใส่อุปกรณ์ตกปลายอดฮิตนะครับของทางมีเบาโปรฮันเตอร์นะครับตัวนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมานะครับก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็สีม่วงนะครับบอกเลยว่าน่าใช้นะครับในราคาแค่599 บาทเท่านั้นเองนะครับกล่องใบกระทัดรัดนะครับออปชันเยอะไม่ว่าจะเป็นหูนะครับที่เป็น auto hold นะครับแบบนี้เลยไม่สั่นนะครับใช้งานง่ายมีประกันนะครับ warranty แบบ lifetime นะครับตลอดอายุการใช้งานด้วยนะตัวนี้สำคัญนะครับตัวกล่องเนี่ยด้านในเนี่ยออปชันเยอะนะครับนะให้ขออนุญาตแกะให้ดูเลยตัวนี้เป็นสีดำนะครับสีดำเปิดมาแบบนี้เลยเขาก็จะมีตัวโฟมให้นะครับโฟมตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่นะครับใส่อยู่ตรงฝาขออนุญาตแกะให้ดูเลยอันใหม่ๆเลยแบบนี้ ปึ๊บ นี่ครับโฟมนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับทำการวางไว้ตรงฝาแบบนี้นะครับหน้าที่ของเขานะครับเขาจะมีร่องนะครับแบบนี้เลยร่องตัวนี้นะครับช่วยในการเหน็บเหยื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกระดี่ไมโครนะครับหรือพวกปลายางเนี่ยใช้ได้นะครับแถมด้านในเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์ให้จัดเต็มเลยนะครับ แกะให้ดูกันใหม่ๆเลยปึ๊บ โอ้ลืมบอกสีม่วงก็สวยนะเดี๋ยวแกะให้ดูสีม่วงบ้างดีกว่าสีม่วง ภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมสวยมากนะครับของสีม่วงนะครับข้างในตัวกั้นสล็อตนะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับส่วนสีดำก็จะเป็นสีดำแบบนี้ขออนุญาตแกะสีม่วงให้ดูก่อน แล้วเขาก็จะมีเซตเนี้ยเหมือนกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโฟมนะครับแล้วเวลากางออกมาเนี่ยมันจะขนานเป็น90องศานะครับตรงนี้เป็น table นะครับสามารถทำเหยื่อได้ติดกาวยางติดอะไรได้นะครับเรียกได้ว่าเวลาออกหมายเนี่ยพร้อมรบเลยทีเดียวตัวนี้นะครับไปหยิบออกมาปุ๊บด้านในนะครับอุปกรณ์ที่เขาจะให้มาก็จะมีตามนี้ อันนี้ก็จะเป็นช่องกั้นนะครับสีม่วงสวยเลยแบบนี้2อันนะครับแล้วก็ตัวกั้นฝานะครับทั้งหมด5ชิ้นแบบนี้เลยโอ้โทษที6ชิ้นนะครับ6ชิ้นแล้วก็ตัวขานะครับที่เป็นขายางนะครับของ
Wow.
3M ด้วยเอาไว้ติดมุมนะครับ4จุดแบบนี้เลยน่าใช้มากนะครับแล้วมาดูด้านกล่องกันบ้างนะครับตรงฝาเนี่ยเขาจะมีช่องใส่ด้วยลืมบอกอันนี้นะครับวิธีใส่ก็ง่าย เสียบตรงนี้เลยปึ๊บ ปึ๊บนะครับเราสามารถ adjust ได้นะครับอยากได้กว้างหรือได้แคบนะครับอยู่ที่เราเลือกเลยนะแล้วก็ปิดปึ๊บตรงฝานะครับตรงเนี้ยหลายๆคนไม่รู้นะครับสามารถใส่เหยื่อได้ด้วยนะนี่ ว่างมากเลยนะครับแต่เขาจะให้ตัวกั้นช่องมาถึง6ตัวนะครับแล้วก็ตัวกั้นเนี่ยไปเสียบได้ตามช่องปึ๊บแบบนี้เลย นี่ จะทำการนะครับแบ่งเป็นช่องๆนะครับแบ่งเหยื่อยี่ห้อหนึ่งนะครับ Z-Man นะครับ Z-Man กัดยับนะครับเหยื่อปลากอเหยื่อลูกออสนะครับหรือจะเป็นพวกอ c เซสซอรี่เนี่ยเราใส่ได้ตามที่เราคิดได้เลยนะสะดวกสบายจริงๆนะครับแบบนี้ในราคาแค่599 บาทเท่านั้นเองนะครับกล่องตัวนี้นะน่าใช้มากแข็งแรงนั่งได้นะครับรับน้ำหนักได้ดีเลยทีเดียว ใครอยากได้นะครับจัดได้เลยในตะกร้านะครับกับตัวนี้เลยเจ้าโปรฮันเตอร์มีเบานะครับมีด้วยกัน2สีนะครับมาใหม่ล่าสุดเลยที่ร้านไทยนะครับฝากด้วยกับกล่องดีๆตัวนี้ครับขอบคุณครับ